มาส่งลูกสาวกลับเจียงใหม่เจ้า รอบนี้ป้อกับแม่บ่ได้ไปส่งถึงหอนะ สถานีรถไฟบ้านปิน มีอาคารสถาปัตยกรรมแบบบาวาเรียนผสมไทยสวยมากๆเลยเจ้า บรรยากาศก็ดี ผ่านมาทางนี้ก็แวะมาแอ่วได้นะเจ้า ปู้น ปู้น รถไฟมาแล้ว บ้านปุ้ยก็ถือว่าอยู่บ่ไกลสถานีรถไฟเจ้า หันมาตั้งแต่น้อยๆเลย เดินทางเข้ากรุงเทพก็ด้วยรถไฟนี่แหละเจ้า ถึงจะบ่หันความเปลี่ยนแปลงอะหยังมากมายก็จริง แต่ปุ้ยก็ชอบอยู่นะ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งที่คิดว่าเปลี่ยนไปนักเลยก็คือรถไฟมาเดียวตรงเวลามากๆเจ้า เวลาเข้าเวลาออกเนี่ยตรงเป๊ะเลย เจ็ดโมงห้าสิบหกนาทีรถไฟออกนะเจ้า บ๊ายบายลูกสาวตั้งใจเรียนเน้อ เนี่ยประโยคเด็ดของป่อๆแม่ๆกันเนาะ แต่ก็นั่นแหละเจ้า หยุดคราวหน้าก็กลับมาอีกนะ คิดถึง